สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับ M ส.เจริญการช่างนะครับ วันนี้รอบจัดส่งสินค้านะครับ คราดติดผานรถไถนะครับ M ส.เจริญการช่างนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ลูกค้านี่ครับ ตัวนี้อยู่จังหวัดน่านนะครับ ตัวนี้เป็นรถจอห์นเดียร์นะครับ นี่ลูกค้าสั่งทำสีเป็นรถจอห์นเดียร์นะครับ ตามโครงผานนะครับ ก็จะเข้ากับสีรถแล้วก็สีโครงผานเลยนะครับ ทางร้านก็จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ตรงกับรุ่นรถนะครับ ตัวนี้เป็นผานใบ 26 นิ้วนะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้องเล็กของทางค่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้เราทำสต็อกแล้วนะครับ เป็นรุ่นโคโรโบต้า 32 แรงนะครับ นี่ครับใบผาน 22 นิ้วนะครับ ใบผาน 22 นิ้ว 20 นิ้วก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาดพิเศษนะครับ ทางร้านก็ออกแบบให้ตามตรงตามสเปคที่ลูกค้าส่งรูปนะครับ มาในส่วนของช่องทางไลน์นะครับ ก็เราก็มี master ผานอยู่แล้ว เราก็ทำให้ตรงสเปคกับรถของลูกค้าก็จะได้ติดตั้งง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ชำระ ในส่วนของเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากที่ไว้วางใจนะครับ สั่งซื้อเข้ามาแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นอยู่จังหวัดน่านนะครับ ลูกค้านะครับ add ไลน์ไม่เป็นนะครับ ก็ ผมก็ได้โทรนะครับ โทรคุยกับลูกค้าจนรายละเอียดชัดเจนแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำในส่วนของอุปกรณ์นะครับคราดติดรถไถนะครับ ซึ่งจะตรงกับรุ่นรถ แล้วก็เป็นในส่วนของโครงผานของลูกค้านะครับ ซึ่งแกไม่ได้ add ไลน์นะครับ ผมก็ สอบถามนะครับ โดยละเอียดเลย เพราะว่าเราจะได้ทำให้ตรงกับรุ่นรถของลูกค้าโครงผานนะครับ ถึงจะใส่ได้แบบ ค่อนข้างแบบจะทำงานได้ดีนะครับ ก็นี่ครับลูกค้าก็ชำระตังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาขึ้นงานอยู่2 วันนะครับ ก็ตามแผนผมจะส่งให้วันเสาร์นะครับ แต่วันเสาร์ผมติดส่งงานให้ลูกค้าอยู่จังหวัด ชัยภูมินะครับ ผมก็เลยเลื่อนนะครับ เลื่อนเพื่อที่จะส่งสินค้าให้ก่อนนะครับ ก็เร่งทีมงานนะครับ พอดีทางร้านก็ได้ตัดเหล็กนะครับไว้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนรุ่นนี้นะครับ ก็รุ่นนี้จะใส่ได้กับตัว 40 แรงนะครับ ทางร้านก็มีแบบอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้การขึ้นงานแล้วก็ทำสีได้รวดเร็วนะครับ ก็ได้เลื่อนส่งก่อนกำหนด 1 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรแจ้งลูกค้า ลูกค้าท่านนี้ เพราะว่าไม่ได้ add ไลน์นะครับ ผมก็อาศัยโทรแจ้งเอานะครับ ว่าเราส่งสินค้าไปแล้ว แล้วก็ ลูกค้า สองท่านที่ส่งไปก่อนหน้านะครับ ก็ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณมากที่ไว้วางใจนะครับ โอนเงินมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็เฮียอยู่เกาหลีนะครับ ก็ได้รับสินค้าแล้วนะครับ เป็นรุ่น M6240 นะครับ ซึ่งเป็นโครงผานมาตรฐานพิเศษนะครับ เป็นความยาว 2 เมตรนะครับใบผาน 24 นิ้ว ตอนนี้ก็ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการจัดส่งไปรษณีย์นะครับ ก็บางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็ลูกค้าต้องไปรับสินค้าเองที่ไปรษณีย์แต่ว่าบางพื้นที่ก็ มีพนักงานเข้าไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ สินค้าชิ้นใหญ่ก็ ก็ส่งถึงบ้านได้นะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ส่วนมากที่ผมส่งไปผมก็สอบถามลูกค้าว่าลูกค้าไปรับเองหรือว่า ไปรษณีย์เขาไปส่งส่วนมากจะเป็นไปรษณีย์ไปส่งที่บ้านเลยนะครับ ก็ นี่ครับก็มีประมาณนี้สำหรับการจะส่งวันนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะไปทัวร์ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นรถ 47 แรงแล้วก็ 50 แรงนะครับ แล้วก็มี ในส่วนเฮียที่อยู่ ทำงานอยู่จังหวัดระยองนะครับ ก็ได้ทำการสั่ง สินค้าเข้ามานะครับ พอดีเฮียแกดูในส่วนของ YouTube นะครับ ก็เห็นว่าจะตอบโจทย์นะครับในการใช้งานเป็นรถไถ 47 แรงนะครับ ก็เฮียก็ได้ส่งที่อยู่ให้ผมขึ้นงานแล้วนะครับก็จะได้ทำคิวให้นะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งอยู่อำเภอบ้านไผ่นะครับขอนแก่นเป็นรถจอห์นเดียร์เหมือนกันนะครับ ก็รอแก confirm อีกรอบนึง เพราะว่าแกบอกว่าติดธุระอยู่จะให้ลูกน้องจะให้ทีมงานเราไปส่งวันอังคารนะครับ ก็รอก่อนนะครับ ก็ถ้าแกส่งที่อยู่มาเรียบร้อย ผมก็จะขึ้นงานให้นะครับ เป็นสีก็จะน่าจะเป็นสีเขียวเหมือนรถจอห์นเดียร์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจนะครับ สั่งซื้อเข้ามานะครับ ในส่วนของสต็อกตอนนี้ก็ มีรุ่น 36 แรงนะครับ34 แรง 36 แรง 40 แรงนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น 45 แรง 50 แรง แล้วก็ 47 แรง ตอนนี้เราก็มีสต็อกให้แล้วนะครับ เป็นฟอร์ดเราก็มีสต็อกนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ก็ add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็ใครจะดูรีวิวก็เข้าไปดูในช่องที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้ได้เลย ก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ช่องนะครับ เดี๋ยวจะเห็นรีวิวนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ หรือจะ add ไลน์มาที่เบอร์ 0887478136 ส่งรายละเอียด ส่งรูปภาพถ่ายของผานไถมาให้ผมดูได้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นรถนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูราคาให้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนทางร้านผลิตได้ไหมนะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการตอบรับของสินค้าแบรนด์ M ส.เจริญการช่างนะครับ โรงงานผลิตคราดติดผานรถไถนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube นะครับ M Channel นะครับ แล้วก็เป็น Facebook นะครับ ค้นหาเป็นภาษาไทยนะครับคำว่า M ส.เจริญการช่างใน Facebook นะครับ ก็จะขึ้นรีวิวนะครับในการจัดส่งสินค้าในการใช้งานให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ